คดีที่ดินเขากระโดงของตระกูลชิดชอบและคนที่บุรีรัมย์ที่ครอบครองที่แปลงดังกล่าวประมาณ 900 ถึง 1,000 ราย กลายเป็นข้อพิพาทที่จะเป็นมาตรฐานของประเทศไทยว่าบทบัญญัติทางกฎหมายนั้นนะว่าคำพิพากษาของศาลฎีกานั้นจะพิพากษาและบังคับใช้กับประชาชนคนไทย ทั่วทุกตัวคนหรือไม่ก่อนหน้านี้ท่านสั่งให้การรถไฟแห่งประเทศไทยทำหนังสือไปถึงกรมที่ดินให้กรมที่ดินได้ดำเนินการพิจารณาเพิกถอนการออกโฉนดตามที่มีข้อพิพาทนั้นให้เป็นไปตามกฎหมายดูเหตุผลให้ดีนะครับเนื่องจากการรถไฟไม่มีแผนที่แนบท้ายพรก.ว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมรถไฟแผ่นดินจัดสร้างเมื่อปี 2464 จากข้อพิพาทระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์บุกรุกพื้นที่รถไฟร่วม
64
5,000 กว่าไร่จะกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐ2หน่วยงาน 1คือการรถไฟเป็นโจทก์ฟ้องศาลปกครองไปยังกรมที่ดินและถ้าฟ้องกรมที่ดินหมายถึงว่าฟ้องใครฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาตอนนี้เป็นรัฐมนตรีอยู่2คือฟ้องอธิบดีกรมที่ดินคุณนิสิตจันทร์สมวงศ์ใช่หรือไม่3ฟ้องเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ใช่หรือไม่โจทก์องค์กรของรัฐมาปะแหมชกกันแล้วท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบท่านเป็นรัฐมนตรีท่านทำหน้าที่แล้วสั่งให้หน่วยงานของรัฐภายใต้กำกับของท่านฟ้องไปที่กรมที่ดินโทษฐานไม่เพิกถอนโฉนด
เอกอนุพงศ์ ค่ะ ปัญหาข้อพิพาทที่ดินที่เขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ฐานเศรษฐกิจติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะคะแล้วก็ได้มีการนำเสนออย่างต่อเนื่องหลายครั้งหลายตอนวันนี้พูดถึงเนี่ยมีความคืบหน้าเนื่องจากรัฐมนตรีได้ออกมาแสดงจุดยืนถึงเรื่องนี้และพูดในกรณีที่คดีทั้งหมดเนี่ยจบไปแล้ว
ครับ
ว่าสุดท้ายอย่างไรก็ตามเนี่ยให้ไปฟ้องกันที่ศาลปกครองแล้วกัน
คดีที่ดินเขากระโดง ของ ตระกูลชิดชอบ และคนที่บุรีรัมย์ ที่ครอบครองที่แปลงดังกล่าวประมาณ 900 ถึง 1,000 ราย
ค่ะ
รวมพื้นที่ทั้งหมด 5,000 กว่าไร่ครับ กลายเป็นข้อพิพาท ที่จะเป็นมาตรฐานของประเทศไทย ว่าบทบัญญัติทางกฎหมายนั้นน่ะ มันใช้ได้กับทุกคนหรือไม่ เป็นด่านทดลอง ด่านทดสอบครั้งสำคัญ ว่าคำพิพากษาของศาลฎีกานั้น จะพิพากษาและบังคับใช้กับประชาชนคนไทยทั่วทุกตัวคนหรือไม่ หรือกฎหมายมีไว้บังคับ เฉพาะตาสีตาสายายมียายมาและนายบากบั่นครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบท่านรัฐมนตรีโอ ท่านออกมา ชี้แจงกับสาธารณะว่าด้วยเรื่องที่ดินเขากระโดง มันพยาค่ะ ท่านบอกว่าอย่างไรครับ ท่านบอกว่าคดีนี้ ก่อนหน้านี้ท่านสั่งให้การรถไฟแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ทำหนังสือไปถึงกรมที่ดิน ในฐานะรัฐมนตรีท่านทำหน้าที่ครับ ไปถามกรมที่ดินให้กรมที่ดินได้ดำเนินการพิจารณาเพิกถอน การออกโฉนด ตามที่มีข้อพิพาทนั้น ให้เป็นไปตามกฎหมาย
ใช่แต่ว่ากรมที่ดินก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการแต่มีการส่งหนังสือกลับไปถามที่การรถไฟถึงเรื่องของรายละเอียดที่ดิน
ท่านรัฐมนตรีชี้แจงเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 ว่าจังไดละพี่น้อง
ค่ะ
การรถไฟได้ทำหนังสือถึงกรมที่ดิน ขอให้พิจารณาดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ดิน ในพื้นที่เขากระโดงที่ทับซ้อนของการรถไฟ
ล่าสุดกรมที่ดินได้มีหนังสือแจ้งว่าไม่สามารถเพิกถอนโฉนดที่ดินในพื้นที่เขากระโดงได้เพราะรถไฟไม่มีแผนที่แนบท้าย พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แก่กรมรถไฟแผ่นดินจัดสร้างเมื่อ 2464
ดูเหตุผลให้ดีนะครับเหตุผลแทบท้ายนิดเดียวเนื่องจากการรถไฟไม่มีแผนที่แนบท้ายพรก.ว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมรถไฟแผ่นดินจัดสร้างเมื่อปี 2464 ดูเหตุผลให้ดีนะครับต่อมา
64
เมื่อเป็นเช่นนี้ กระทรวงคมนาคมท่านรัฐมนตรี อย่าว่าท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เชียวนะ ท่านบอกว่าอย่างไร
ท่านบอกว่าเมื่อกรมที่ดินตอบว่าไม่สามารถเพิกถอนได้ ยืนยันว่าทำถูกต้องแล้ว
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่รถไฟต้องดำเนินการก็คือ ฟ้องศาลปกครองกรณีโฉนดที่ดินทั้งหมดที่กรมที่ดินออกมาโดยมิชอบ โดยได้สั่งการไปยังนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟให้ดำเนินการแล้ว
เอาละครับ จากข้อพิพาท ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย กับประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์1,000 กว่าราย บุกรุกพื้นที่รถไฟ ร่วม 5,000 กว่าไร่จะกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐ2หน่วยงานหนึ่งคือการรถไฟเป็นโจทก์ฟ้องศาลปกครองไปยังกรมที่ดินและถ้าฟ้องกรมที่ดินหมายถึงว่าฟ้องใครฟ้องรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทย ใช่หรือไม่ รัฐมนตรีมหาดไทยชื่ออะไรนะ
พลเอกอนุพงศ์
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาตอนนี้เป็นรัฐมนตรีอยู่
ค่ะ 1 ป 1 ป
สองคือฟ้องอธิบดีกรมที่ดิน คุณนิสิตจันทร์สมวงศ์ใช่หรือไม่ สามฟ้องเจ้าพนักงานที่ดิน จังหวัดบุรีรัมย์ใช่หรือไม่ อันนี้ถ้าฟ้อง โจทก์องค์กรของรัฐมาปะแหมชกกันแล้ว จากนโยบายเอกชนบุกรุกที่ของหลวง เอาละ
ค่ะ
แล้วจะยังไงต่อไป
มาดูค่ะ
ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบบอกว่า
บอกว่าการที่ให้รถไฟไปดำเนินการนั้น ไม่ได้หมายความว่าให้ไปฟ้องประชาชนแต่ให้ฟ้องกรมที่ดินที่ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ถูกต้อง
ถูกไหมที่ผมพูดเมื่อกี้
ถูก ต่อไปจะได้ไม่ต้องมาบอกว่าเป็นที่พ่อผมหรือคุณชัยชิดชอบหรือที่พี่ชายหรือคุณเนวิน เพราะจะเป็นที่ของใครก็ดำเนินการเหมือนกันหมดหากกรมที่ดินออกโฉนดไม่ถูกต้อง
เอาล่ะสิ ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบท่านเป็นรัฐมนตรีท่านทำหน้าที่แล้ว สั่งให้หน่วยงานของรัฐภายใต้กำกับของท่าน ฟ้องไปที่กรมที่ดิน โทษฐานยังไงครับ โทษฐานไม่ เพิกถอนโฉนด <laughs> เราก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ กรมที่ดิน ต้องปฏิบัติตามกฎหมายในการเพิกถอนกฎหมายตัวหนึ่งคือ กฎหมายมาตรา 61 ในการเพิกถอนเอกสิทธิ์ เอกสารสิทธิ์ต่างๆที่ได้มาโดยมิชอบ แล้วกรณีนี้มันเป็นยังไงล่ะ มหากาพย์กลับไปที่เดิมครับมหากาพย์ว่าด้วยที่ดินเขากระโดงมันเป็นเช่นนี้ครับ ชาวบ้านไม่เข้าใจ ว่าทำไมเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ ระดับประเทศ ไม่ใช่ระดับประเทศนะครับ ระดับทั้งหมดของประเทศไทยระดับว่าด้วยเรื่องอำนาจทางกฎหมายของประเทศไทยและอำนาจฝ่ายบริหารของประเทศไทยครับเพราะอย่างนี้ คดีที่ดินเขากระโดงกับการรถไฟเนี่ย ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาตัดสินเมื่อปี
60 ค่ะ
บอกว่าที่ดินทั้งหมด35แปลงเป็นของใคร
รถไฟค่ะ
และผลจากการตัดสินควรจะเป็นเช่นไร
ไม่สามารถออกโฉนดได้ค่ะ
และโฉนดที่ออกควรทำอย่างไร
ก็ต้องถอนสิคะ
ถ้าประชาชนทั่วไปป่านนี้ไม่มีโฉนดแล้ว แต่ในบ้านนี้เมืองนี้มีครับโฉนดยังมีอยู่ และคนที่ควรจะดำเนินการเพิกถอนขั้นตอนการบังคับคดีเขาบอกว่าชัดเจนเลย กรมที่ดิน จะต้องไปขอเจ้าของที่ดิน คือการรถไฟมาร่วมกันกำหนดแนวเขตหรือวัด ถ้าไม่ร่วมก็กำหนดไม่ได้ว่าที่ตรงไหน กรณีนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อมีการพลิกเกม ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคุณนิรุตมณีพันธ์ ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมที่ดินเพื่อ
ขอให้เพิกถอนโฉนดที่ดินที่ออกทับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยในพื้นที่เขากระโดงที่บุรีรัมย์ถึง 5,083 ไร่
แปลความง่ายๆผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันได้ทำหน้าที่ตามกฎหมาย ไม่ได้ละเว้นการทำหน้าที่ แล้วที่ดินแปลงนี้มันอยู่ไหน บุรีรัมย์คาสเซิล ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต แปลงที่ดินที่อยู่ภายใต้การครอบครอง โทษทีนะครับอาซอตายกรุณาชิดชอบ แปลงที่ดินที่อยู่ภายใต้การครอบครองตรงนี้
ช้างอารีนา
ช้างอารีนา ที่ดินรถไฟถูกครอบครองอยู่จะทำยังไง คุณนิรุตแจ้งไป ที่ทำหนังสือไปทั้งหมดเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการดำเนินการ
รถไฟเนี่ยจัดส่งแผนที่แสดงแนวเขตที่ดินของรถไฟแล้วก็เลขโฉนดที่ดินที่ขอให้กรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ออกทับใน3พื้นที่ไปเรียบร้อย
สามพื้นที่อยู่ไหน สามพื้นที่อยู่นี่ครับ ที่ดินแรกเนื้อที่
5,000 ไร่
เป็นทรัพย์สินตามพรก.กำหนดแนวทางสร้างรถไฟจากโคราชถึงอุบล
ใช่
พ.ศ. 2462
แล้วก็พระราชกฤษฎีกาจัดซื้อที่ดินอสังหาเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออก 2464
ดูดีๆนะ ตรงนี้ครับ นี่ต่อมาที่แปลงที่สอง แปลงที่สองเป็นแปลงโฉนด44 ไร่
44 ไร่ 44 ไร่
ตรงนี้เป็นคดีที่ศาลที่ปปช.ไต่สวนและกล่าวหา
ค่ะ
และเกี่ยวพันกับตระกูลชิดชอบ
ค่ะ
แปลงที่สาม แปลงที่สามเป็นแปลงที่ศาลตัดสินแล้ว นะครับ ศาลตัดสินในชั้นฎีกาแล้ว พิพากษาเป็นคดีแดงที่842ถึง876และ8027เนื้อที่ทั้งหมด190กว่าไร่ นี่ทั้งหมด3แปลง ศาลฎีกาตัดสินว่ายังไงล่ะ ผมไม่อยากจะตอกย้ำ คนที่เป็นผู้ตัดสินคนหนึ่ง คืออดีตประธานศาลฎีกาท่าน เกษียณไปแล้ว เมธินีชโลธร ท่านต่อมาท่านศรีอัมพรสาลีคุป และท่านณัฐชัย ไวยพาสจีรกุล ท่านตัดสินไปแล้วท่านไปดูด้วยครับว่าคำตัดสินของท่าน หน่วยงานต่างๆปฏิบัติตามคำสั่งศาลฎีกาที่ตัดสินหรือไม่ ไม่เช่นนั้นคำตัดสินของศาลฎีกา จะเป็นเพียงแค่คำตัดสิน ที่อยู่บนบัลลังก์ศาลครับ หนึ่งต่อมาคำตัดสินนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรเลย
ค่ะ
หน่วยงานจะก็ยังไม่ได้ปฏิบัติจนปัจจุบันนี้ และปัจจุบันปัญหาหนึ่งที่ตามมาคุณวิลาสินี คือหน่วยงานฟ้องกันไปฟ้องกันมา
เมื่อสักครู่ที่บอกไปแล้วว่าสุดท้ายไม่ได้ฟ้องประชาชน ก็ไปฟ้องกรมที่ดิน
สหภาพทำหนังสือแจ้งไปด้วย ร้องให้ดำเนินการเรื่องนี้
ค่ะ
และจนบัดป่านนี้มีการดำเนินการไหม
เดี๋ยวต้องไปสอบถามเพิ่มเติม
ผมถามอธิบดีกรมที่ดินว่าตกลงคดีนี้เป็นยังไงถ้าเขาฟ้อง เขาบอกว่าฟ้องศาลปกครอง ก็คงฟ้องผม
ค่ะ
และถ้าฟ้องศาลปกครองก็ต้องไปดูว่า รถไฟเนี่ยได้มาชี้แนวเขตหรือไม่ เพราะเวลาที่จะปฏิบัติตามมาตรา 61 นั้นน่ะกรมที่ดินจะต้องให้หน่วยงานน่ะ
ค่ะ
มาร่วมกันชี้แนวเขตของตัวเอง เรื่องที่ดินของการรถไฟ ที่เขากระโดง 5,000 กว่าไร่ครับ เป็นเรื่องใหญ่ที่กลายเป็นบรรทัดฐานของประเทศและเราจะหาคำตอบจากใครล่ะ
ค่ะเดี๋ยวลองสอบถามทีมงานคะตกลงสายเข้าไหม มีไหมคะ
เราพยายามติดต่อ ฝ่ายบริหารของการรถไฟพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่พยายามติดต่อแม้กระทั่งคุณทวีสอดส่อง ที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์ พรรค ประชาชาติใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อให้มาพูดคุย ชี้แจงกันในเรื่องนี้
ค่ะ
อย่างไรก็ตามปัญหาเรื่องของที่ดินเขากระโดง ไม่ว่าจะออกหัวจะออกก้อย ไม่ว่าจะดำเนินการเช่นไร มันจะเป็นบทสะท้อนการบังคับใช้กฎหมายของประเทศไทย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราลองไปสอบถามเพิ่มเติมจากสหภาพรถไฟดีกว่าไหมคะ
ได้
นะคะคุณสาวิตแก้วหวานอยู่ในสายกับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบากหวันคุณวิลาชินีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณสาวิต
ครับผม
ได้ยินนะครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
คุณสาวิตเมื่อกรณีที่ดินเขากระโดง ผลออกมาเป็นการรถไฟต้องไปไล่ฟ้องกรมที่ดิน ในฐานะที่ก่อติดเรื่องนี้เนี่ยคุณสาวิตคิดเห็นยังไง
คือผมก็ต้องยอมรับคุณปากบั่นวิลาชินีว่าเหนื่อยครับกับเรื่องนี้ ความจริงทางสหภาพนี่ต่อสู้เรื่องนี้มา 20-30 ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ยืนยันเช่นเดียวกันว่าเราไม่ได้เลือกทำเฉพาะที่เขากระโดงก็ทำทุกที่เสนอผู้บริหารเนี่ยทำในทุกที่ในการที่จะปกป้อง สิทธิแล้วก็ผลประโยชน์ของการรถไฟซึ่งเป็นหน้าที่ของทางสหภาพอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ดำเนินการเรื่อยมาตลอดมาแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าตั้งแต่ปปช.ตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอย่างที่คุณบักปานพูดเนี่ยมันตัดสินชัดเจนแล้วว่าที่ดินทั้งหมด 5,083 ไร่เศษนี่เป็นที่ดินของการรถไฟ เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทาง กรมที่ดินหรือการรถไฟต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย
อืม
แต่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่า รัฐฟ้องรัฐเนี่ยที่สุดแล้วมันจะเป็นยังไงมันพูดถึงอนาคตข้างหน้าถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เราก็พูดได้ว่าอันนี้เรากำลังกลายเป็นรัฐล้มเหลวในขณะนี้ เพราะรัฐไม่สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ทั้งที่ศาลมีคำพิพากษานี้ชัดเจนว่าที่ดินเป็นที่ดินของการรถไฟ
อืม ครับ อืม
ดังนั้น ทางเราก็พยายามที่จะแสวงหาความจริงทั้งหมดก็เคยไปพบกับทางอธิบดีกรมที่ดินก็รับคำตอบชัดเจนว่า ในขณะนี้เนี่ยทางกรมที่ดินสำหรับตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยเขาก็ไม่ ยุติในการออกเอกสารสิทธิ์ใหม่หรือเพิ่มเติมแล้ว ส่วนไหนๆที่เพิก ถอนได้ก็เพิกถอนแต่ส่วนที่เป็นประเด็นปัญหาที่ทางการรถไฟส่งเรื่องไปนั่นก็คือเรื่องของเอกสารแผนที่แนบท้ายพระราชฎีกาเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่มีแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าเรื่องนี้ต้องใช้ความร่วมไม้ร่วมมือด้วยกันในการที่จะพิสูจน์สิทธิ์และนำไปสู่กระบวนการในการเพิกถอน เอกสารสิทธิ์ทั้งหมด นะฮะแต่มาถึงจุดนี้ก็กลายเป็นว่ามันต้องมีกระบวนการในการฟ้องศาลต่อไปอีกซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่
ครับ
และประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ที่เขากระโดงและที่อื่นๆล่ะซึ่งการลักษณะเช่นนี้การเข้าไปหาประโยชน์ในที่ดินของการรถไฟเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะเขากระโดงดังนั้นถ้าใช้โมเดลของเขากระโดงและดำเนินการแบบนี้ทั้งหมดรถไฟก็จะไม่เหลือที่ดินที่จะให้ทำประโยชน์ได้อีกต่อไปมันก็จะเป็นปัญหาในการบริหารจัดการ
อืม ครับ ใช่ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยาม คุณสาวิตท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามก็ประกาศชัดในการชี้แจงข่าว ว่าจะใช้ที่ดินของเขากระโดงนี่แหละไอ้เป็นบรรทัดฐานของที่ดินอื่นๆทั่วประเทศ จะได้ไม่ระบุว่านี่คือของพ่อนี่คือของพี่ ทำแบบนี้ถูกไหม
คือผมคิดว่ามันคือทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐก็คือการรถไฟซึ่งมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่า มันมีบางจุดบางที่บางตอนที่รถไฟไม่ได้ใช้ประโยชน์ในอดีตและจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยดังนั้นกระบวนการเนี่ย เมื่อโดยเฉพาะที่เขากระโดงนี่ที่เป็นโมเดลที่เป็นต้นแบบผมคิดว่าเมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษาแบบนี้ออกมาเนี่ย 5,083 ไร่เนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยตั้งแต่ปปช.มาแล้วบอกว่าที่ดินทั้งหมดเป็นที่ดินของการรถไฟดังนั้นเนี่ย ทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยผมก็เคยเสนอบอกว่าเอาแบบนี้ได้ไหมคนที่อยู่เนี่ยย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจแล้วว่าที่ดินตั้งแปลงเป็นที่ดินของการรถไฟนั้นการเข้าไปอยู่โดยไม่ชอบเนี่ย
ครับ อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับก่อนว่าเราอยู่โดยไม่ชอบ ทีนี้มาคุยกัน ถ้าเกิดว่ารถไฟยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็มาคุยด้วยว่าการใช้ประโยชน์ตรงนี้คุณจะให้ประโยชน์กับรถไฟแบบไหนอะไรอย่างไรส่วน
อ่
อืม
กระบวนการในการ
า
ค่ะ
ที่จะ ดำเนินการในการที่จะ เพิกถอนหรือดำเนินการตามกฎหมายไอ้นั่นก็ว่ากันไปซึ่งในส่วนนี้การรถไฟเองก็ต้องมีหน้าที่ในการบังคับคดีกับส่วนเหล่านี้ด้วย
มัน ครับมันมีข้อเสนอนี้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีการนำไปใช้ คุณสาวิต
ถูกต้อง
มีข้อมูลออกมาจากกรมที่ดิน ผมเป็นคนซักถามเองเมื่อตอนเช้า ว่าตกลงทำไมกรมที่ดินเนี่ยจึงไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ กรมที่ดินแจ้งว่า ได้ประสานไปยังการรถไฟ ทั้งในการรถไฟใหญ่ ทั้งในพื้นที่ ให้มาร่วมกันเดิน สำรวจเพราะ ตัวการรถไฟเนี่ยไม่มีพลกแนบท้ายตามที่ดินที่เป็นข้อพิพาทก็มาเดินกันสำรวจกันบอกว่าที่ไหนเป็นที่ของคุณ เพื่อจะได้กำหนดพื้นที่และเพิกถอน และถึงตอนนี้ปรากฏว่าการรถไฟไม่ได้ทำแบบนั้นแต่ฟ้องกรมที่ดินตามคำสั่งว่ากรมที่ดินไม่เพิกถอน มันสะท้อนอะไรครับ
คือผมคิดว่าคือโดยอำนาจถ้ากระบวนการข้างล่างมันจัดการไม่ได้เนี่ยผู้นำรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีในฐานะเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้ผมว่าเป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการให้มันถูกต้องแล้วก็มันชัดเจนเกิดขึ้นดังนั้นถ้าหน่วยงานไหนจังหวัดเนี่ย รัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีก็ต้องสั่งการให้ดำเนินการมันมีกระบวนการขั้นตอนหลายรูปแบบอย่างที่ผมเรียนก็คือว่ากระบวนการถ้าจะฟ้อง มันจะฟ้องกันทำไมระหว่างรัฐด้วยกันเนี่ยรัฐมันน่าจะนั่งคุยกันใครจะเป็นนั่งหัวโต๊ะแล้วก็เรียกกระทรวงที่มันเกี่ยวข้องมานั่งคุยกันว่าเรื่องนี้จะจัดการอย่างไรทำแบบนี้ได้ไหมล่ะหาทางออกที่ดีที่สุด
ครับ
อันนี้ มันก็ไม่มีกระบวนการในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างไปเหมือนกับพยายามที่จะยืดจะยื้อเวลาออกไปแล้วก็ในที่สุดเรื่องนี้ไม่รู้มันจะจบยังไงและจะจบเมื่อไหร่
อืม
แล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยโมเดลของกระโดงจะเป็นที่ที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยหยิบยกขึ้นมาใน
ครับ
ค่ะ
การ
อืม
ร้องในประเด็นนี้หรือเปล่านี่ซึ่งผมว่าในอนาคตข้างหน้ามันก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าที่ดินของการรถไฟทั่วประเทศ 400,000 กว่าไร่ทั้งหมดเนี่ยมันมีบางส่วนที่รถไฟไม่ได้ใช้ประโยชน์ในหลายที่ด้วยกันนะ
อืม
ทีนี้มันจะเป็นได้ประชาชนก็เข้าไปอยู่เนี่ยผมลงไปดูที่ท่านุ่นแถวแถวพังงาตะกัวป่าที่ภูเก็ตแถวโพมูลที่อุบลราชธานีแถวพิษณุโลกแถวสระบุรีมันมีอยู่เต็มไปหมดแม้กระทั่งที่ดิน
ครับ อืม
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ ช่องนนทรีสถานีแม่น้ำเนี่ย200
ครับ
กว่าไร่ นั้นก็ชาวบ้านเข้าไปอยู่นั้นถ้าเราใช้โมเดลของ ชาวบ้านใช้โมเดลของกระโดงเหล่านี้ทีนี้ปัญหาคือว่ารถไฟจะจัดการยังไง
แต่จริงๆแล้วคุณสาวิตพูดถึงประเด็นนี้ก่อนหน้านี้ก็มีการไล่หรือว่ารื้อที่ที่ประชาชนเข้าไปโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆมันก็เคยมีในลักษณะนี้เกิดขึ้นถูกต้องไหมคะ
อืม
ก็มีก็ดำเนินการฟ้องศาลฟ้องร้องดำเนินคดีไปก็มีแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่
ก็สุดท้ายก็คือคนที่อยู่ไม่ถูกต้องก็ต้องออกไปจากที่ดินของการรถไฟ
ก็ต้องออกไปทีนี้เมื่อหรือถ้าไม่ออกไปก็ต้องรับรู้และเข้าใจว่าคุณอยู่ในที่ดินของการรถไฟนะ
ครับ
อืม
ก็มาคุยกันเรื่องของการเช่าการอยู่ว่าจะอยู่แบบอย่างไรผลประโยชน์จะตอบแทนกันยังไงซึ่งนี้เป็นแนว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปฏิบัติที่การรถไฟได้ดำเนินการอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าประเด็นที่เขากระโดงทำไมผมก็เข้าใจในความอึดอัดของเจ้าหน้าที่การรถไฟนะ
ทุกคนเข้าใจค่ะ
ผมก็เข้าใจเป็นความอึดอัดแต่ว่าปัญหาก็คือว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่เจ้าหน้าที่รถไฟตัวเล็กๆเอาแม้กระทั่งผู้ว่าการจะดำเนินการให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทีนี้ผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
รัฐต่อรัฐมันจะฟ้องไปทำไมต้องหาวิธีการดำเนินการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดจะเปิดเวทีในการไต่สวนสาธารณะก็ได้เพื่อพิสูจน์ความจริงกันว่าที่มาที่ไปความจริงเป็นแบบไหนอะไรอย่างไรเนี่ยผมคิดว่ามันก็
ครับ
ค่ะ
ทำได้โดยรัฐ
เอาละครับชัดเจนครับ
รับทราบแล้วค่ะคุณสาวิทย์คะ
คุณสาวิตครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสาวิทย์แก้วหวานนะคะประธานสหภาพการรถไฟก็
ครับ
เข้าใจแหละพี่โอเพราะว่าสุดท้ายคือที่คุณสาวิทย์พูดว่าความอึดอัดใจของเจ้าหน้าที่
ครับ
ในการปฏิบัติงานทุกคนทราบหมด
เรื่องนี้ ต้องบอกว่าต้องเกาะติดกันยาวๆครับรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่ คุณนิรุตก็ทำหน้าที่ผู้ว่ารถไฟ กรมที่ดินก็ทำหน้าที่ปัญหาคือใครไม่ทำหน้าที่ และกลไกอะไรที่มันทำให้การบังคับใช้กฎหมาย มันถึง ไม่มีผลบังคับในทางปฏิบัติ มันจะเป็นบรรทัดฐานของประเทศไทยในระยะยาวหลังจากนี้ไปครับ
ค่ะ